Kau tak usah mau ragu. I love you.
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ผมปอนะ วันนี้เราจะมารีวิว รถ รถโบกี้นั่งชั้นสามัญชั้นสามนะ สำหรับใครอยาก ได้นะ ผมไปติดต่อซื้อได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ ก็นะ ไม่ต้องสนใจรถจักรนะ ให้มาสนที่ตู้โดยสารนะ อันนี้ก็จะเป็นบชส รถบชสเบอร์อะไรนะ ผมจำไม่ได้ อ่าหนึ่งสองหกเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสาม อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ อันนี้ก็คือ จะเป็นเบาะสีฟ้าส่วนคันนี้ก็ นะผมจะเป็นเบาะสีเทานะผม และมาที่คันสุดท้ายจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะ นี่ มีประตูชานสูงนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายใน กันนะครับผม นี่ครับผม และเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุก ทุกจุดเลยนะ แป๊บนึงขอกดอันนี้ก่อน นี่ครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนห้องน้ำนะไม่มีครับผม เหมือนว่าพี่โมเขาขี้เกียจนะครับผม นี่ครับนี่คือประตูห้องน้ำนะ ไม่มีมีแต่พื้นนะ อ่าส่วนหน้าต่างก็ปิดนะผม โอเคฮะนี่ก็จะเป็นตรงประตูนะผม นี่นะ และนี่ก็จะเป็น ที่เดินระหว่างตู้ครับผม โอเคนะครับไปดูตู้ต่อไปกันเลยนะคะ ก่อนจะไปตู้นั้นตรงนี้ก็มี ที่ล้างที่ล้างครับผม นี่กระจกก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ครับผม โอเคนะไปดูตู้ต่อไปกันเลย เราต้องเดินระหว่างตู้ อืม มาเลยนะตู้นี้ก็ ไม่ ไม่ต่ อะไรกับตู้นู้นนะครับ แต่แค่แตกต่างกันที่สี แล้วก็พื้นแล้วก็ พื้นหมายถึงแค่พื้นในห้องน้ำฮะ นี่ถ้าพื้นอย่างอื่นก็คือ นั่นแหละครับผม พื้นก็จะเหมือนกันแต่ตู้นี้เบาะจะเป็นสีฟ้านะ ตู้นี้เบาะจะเป็นสีฟ้า โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูตู้ต่อไปกันเลยนะ ส่วนซิงค์ล้างหน้าตรงนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับตู้นู้นนะผม แต่ยอมรับว่าคุณภาพจริงฮะ แนะนำให้ซื้อนะ แพ็คนี้จะขายในราคา เก้าสิบ วอลเล็ตนะครับผม ถือว่าคุ้มมากนะ โอเคมาดูคันนี้ครับผม ผมดันกลับตู้ไว้ใส่ตรงนี้ครับผม นี่นะ ความแตกต่างก็ไม่ต่างอะไรกับตู้นู้นมากครับผม เหมือนสองตู้ที่ผ่านมาแต่ตู้นี้ครับเบาะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ แล้วก็ อ่า ประตูท้ายเนี่ยจะมีชานชาลาสูงครับผม เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูนะ นี่ครับผม ประตูชานชาลาสูง สำหรับใครอยากซื้อ มีทั้งสองฝั่งเลย โอเคขอลงจากรถแป๊บ เออ สำหรับนะครับ ใครอยากซื้อแพ็ครถเซตนี้ครับ สามารถไปติดต่อได้เพจ เพจนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ สำหรับใครมาขอผมไม่ให้นะครับ เพราะเป็นของขายนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Girl, you could be my new thing.